ก็กราบสวัสดีพี่ๆเพื่อนๆน้าๆน้องๆทุกคนนะผมเหมือนเดิมนะผมไลฟ์อัดคลิปโดแบ่งปันพระเครื่องนะผม พี่น้าๆคนไหนเข้ามาชมก็ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์นะผม ชอบตรงไหนก็แอดไลน์แคปรูปมาสอบถามได้นะผม วันนี้ก็เป็น เป็นเหรียญย่อยๆมาแบ่งปันนะครับ พี่น้าๆคนไหนสนใจสายใครก็แอดไลน์มานะผม โอเคครับมาเริ่มที่องค์แรกเลยนะผม ครับ เป็นเหรียญพระพุทธนะครับ ปีสามศูนย์นะผม พี่น้าคนไหนสนใจสายใครก็ไลน์มาสอบถามได้นะครับ หลังก็เป็น หลวงพ่อพุธวัดป่าสารวันนะครับจังหวัดนครราชสีมานะครับผม ครับ รุ่นหนึ่งตรงนี้นะครับหลวงพ่อพุธนะครับ วัดป่าสารวันพี่นานาคนไหนสนใจสายใครก็ไลน์มาสอบถามได้นะผม ครับ สามศูนย์นะครับ เดี๋ยวนี้เอาที่ร้อยห้าสิบบาทพร้อมส่งนะผม พี่นานาคนไหนสนใจสายใครก็ไลน์มาสอบถามได้ครับผม ครับโอเคครับผม ต่อไปก็เป็นเหรียญ เนื้ออัมปาก้านะครับผมนี่ครับ เป็นพระพุทธพระประธานวัดระฆังโฆสิตารามนะครับผม นี่ครับ หลังก็เป็นสมเด็จพระจารย์โตนะครับผมรังสีนะครับผม พี่นานาคนไหนสนใจสายใครก็ไลน์มาสอบถามได้นะผม พระประธานวัดระฆังนะครับ เดี๋ยวนี้เอาที่ร้อยห้าสิบบาทนะครับพร้อมส่งนะผม พี่นานาคนไหนสนใจสายใครก็ไลน์มาสอบถามได้นะผม ครับโอเคครับผม ต่อไปก็เป็น ครับเหรียญรุ่นหนึ่งหลวงพ่อทองคำนะครับผม นี่ครับ หลังก็เป็นยันอย่างนี้นะครับ วัดไซโยกใหญ่นะครับ อำเภอไซโยกจังหวัดกาญจนบุรีนะผมนี่ครับ พี่นานาคนไหนสนใจสายใครก็ไลน์มาสอบถามได้นะผม หลวงพ่อทองคำนะครับ เดี๋ยวนี้ก็ที่ร้อยห้าสิบบาทพร้อมส่งนะผม พี่นานาคนไหนสนใจสายใครก็ไลน์มาสอบถามได้ครับผม ครับวันนี้ก็มีมาย่อยๆมาแบ่งปันนะครับ พี่นานาคนไหนสนใจสายใครก็ไลน์มานะผม ร้อยห้าสิบบาทพร้อมส่งครับโอเคครับผม ต่อไปก็เป็น ครับเหรียญเจ้าแม่กวนอิมนะผมหลวงพ่อเปิ่นวัดบางพระนะครับผม จังหวัดนครปฐมนะครับผม นี่ครับ ปีสามแปดนะครับพี่นานาคนไหนสนใจสายใครก็ไลน์มาสอบถามได้นะผม นี่ครับ ท่านหลวงพ่อนะครับนี่ปีสามแปดนะครับต่อโค้ดตรงนี้นะครับ ครับโค้ดหน้าตรงนี้นะครับหลวงพ่อเปิ่นวัดบางพระนะครับคมๆนะครับ แต่เป็นเหรียญเจ้าแม่นะครับผมกวนอิมนะครับ พี่นานาคนไหนสนใจสายใครก็ไลน์มาสอบถามได้นะผม เหรียญนี้ก็ที่ร้อยห้าสิบบาทพร้อมส่งนะผม พี่นานาคนไหนสนใจสายใครก็ไลน์มาสอบถามได้ครับผม ครับโอเคครับผมวันนี้ก็มีเป็นรายการย่อยๆมาแบ่งปันนะครับ พี่นาๆคนไหนสนใจสายใครก็ add ไลน์มาสอบถามได้ครับผม ก็พี่นาๆคนไหนเข้ามาชมก็ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์นะผม ชอบตรงไหนก็ add ไลน์มานะผม โอเคครับขอบคุณครับผม